การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด เราก็เลยยังไม่หยุดการเรียนรู้ การเปลี่ยนแปลงเพื่อวันที่ดีกว่าทำให้มันยิ่งมีค่ากว่าวันนี้
เพียงในส่วนของที่อาจจะขออนุญาตเล่าก่อนนะครับว่า Body Paint คืออะไรดีไหมครับหมอเอ ครับในส่วนของ Body Paint เนี่ยครับก็คือเราได้รับในส่วนฉบับนี้นะครับเป็นฉบับที่เป็น Modify เนาะ นะครับจากเริ่มต้นที่เราเคยใช้องค์ประกอบมันจะไม่เยอะ นะครับทางท่านอาจารย์ถนอมศักดิ์นะครับอาจารย์จินดานะครับก็คือท่านได้นำตัวเครื่องมือเดิมนะครับที่เป็นฉบับ original เนี่ยครับที่เป็นในการพัฒนาตัว Body Paint ซึ่งเป็นเครื่องมือในการถอดบทเรียน นะครับจากการที่ไปศึกษาดูงานจากการที่ ไปเรียนรู้เรื่องราวต่างๆมาแล้วเนี่ยครับก็แค่เอาตัวโครงร่างของมนุษย์นะครับมาจัดองค์ประกอบว่าหัวใจแทนกระเป้าหมายสมองแทนหลักการคิดอะไรพวกนี้ครับ ทีนี้มันอาจจะขาดในเรื่องของการประเมินผล ท่านก็เลยลองลองเอาในส่วนของ ซิป โมเดลเนี่ยครับเข้าไปเพิ่มในองค์ประกอบ เพียงทำให้ณปัจจุบันเนี่ยครับองค์ประกอบของ Body Paint ที่อาจารย์ได้ทดลองใช้และก็ทำให้ประสบความสำเร็จในการถอดบทเรียนประกอบด้วยกี่องค์ประกอบครับหมอเอ
ก็คือเลยรวมกันนะคะกลายเป็น
ครับ
สิบสอง องค์ประกอบนะคะนะ
ครับ
ซึ่งเอ่อไม่ไม่แน่ใจทุกท่านเห็นกันหรือเปล่านะคะนะก็
ครับ
ในแผนภาพนี้ทั้งหมดใช่ไหมคะก็จะรวมทั้ง
ครับผม
สิบสอง องค์ประกอบเลยนะคะนะ
ใช่ครับ
โดยที่
โดยที่ในส่วนของการถอดบทเรียนของเราวันนี้นะครับก็เป็นเวิร์กช็อปปฏิบัติเลยนะครับทีนี้อาจารย์ทั้งสองท่านก็ว่าครั้งแรกก็เครียดมากนะครับว่าจะเอาเรื่องอะไรมาให้เราทำเวิร์กช็อปในการทำ Body Paint แต่ในความโชคร้ายก็คือโชคดีเมื่อเช้า มีการเล่าเรื่องราวนะครับที่เชิญมาก็คือเรื่องของพชอของแก่งกระจานนะครับ
พอดีเลย
เพียงพวกเราเองก็เลยได้ตัวสถานการณ์หรือในเรื่องของการเรียนรู้นะครับจากการนำเสนอในเรื่องของพชอแก่งกระจานก็เลยให้เราใช้ตัว Body Paint ในการถอดบทเรียนนะครับของพชอแก่งกระจานนะครับเพียงแต่เรามาดูนะครับว่ากลุ่มของเรากลุ่มที่หนึ่งถอดบทเรียนโดยใช้ Body Paint แล้วสิบสององค์ประกอบนะครับเราได้บทเรียนหรือนะครับสิ่งที่เราเรียนรู้อะไรบ้างนะครับเอาประเด็นแรกเลยไหมครับหมอเอครับเดี๋ยวเราเรียนเชิญทางนี้เลยดีกว่านะครับนะครับครับ
ค่ะ ก็
ครับหันเก้าอี้มาได้นะครับ
ค่ะก็อย่างที่ได้มีการบอกไปว่ามี
อย่างแรกนะครับ
สิบสอง องค์ประกอบใช่ไหมคะ อย่างแรกเนี่ยเป็นองค์ประกอบเรื่องของบริบทนะคะเราต้องรู้จักพื้นที่ก่อนใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
เรารู้จักเรื่องของข้อมูลพื้นที่ แล้วเราก็จะเอามาเอ่อปรับประยุกต์ใช้วิเคราะห์ให้กลายเป็นข้ออื่นต่อ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งบริบทใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เลย
บริบทนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ
อยู่
แล้วก็ไว้ส่วนของฐานนะครับฐานของ
ที่เป็น เลย ค่ะ
ของตัวตัว body ของเรานะครับเป็นเหมือนพื้นที่เราเหยียบนะครับเป็นบริบทที่เรามีเพียงจากการวิเคราะห์นะครับบริบทของพชอแก่งกระจานนะครับประกอบด้วยสิ่งที่สำคัญทำให้มันเกิดเรื่องราวดีๆของแก่งกระจานนะครับในส่วนแรกคือเรื่องของระบบฐานข้อมูลเนาะซึ่งอันนี้อาจจะมาจากนโยบายรัฐบาลมานะครับที่เป็นเรื่องของตัวทำตัว
ค่ะ
ที พี Map นะครับตัว Thai People นะครับตัว Mapping Analytical Platform ตัวนี้ครับซึ่งในส่วนของตัว ที พี Map มันก็จะมีข้อมูลที่ต้องเข้าไปกรอกเป็นห้ามิติถูกไหมครับเป็นในเรื่องของประเด็นเรื่องสุขภาพความเป็นอยู่การศึกษารายได้และก็การเข้าถึงบริการ เพียงข้อมูลชุดนี้ครับ มันก็อาจจะเป็นที่มาที่ไปของการกำหนดนโยบายการดำเนินการจัดกิจกรรมอะไรต่างๆที่มันตรงตามบริบทของพื้นที่นะครับอันนี้ความเร็วแบบนี้ใช่ใช่ไหมครับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นะครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวจะหันหลังให้กล้องอย่างนี้นะฮะครับโอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะหันหลังให้กล้อง ค่ะ
เพียงในส่วนของตัวนี้นะครับ
เป็น
แล้วก็ยังมีข้อมูลในส่วนของจปทนะครับ เรื่องของบริบทของพื้นที่เองนะครับ แก่งกระจานเป็นหนึ่งอำเภอในจังหวัดเพชรบุรีแต่กินพื้นที่ไปเยอะมากถูกไหมครับประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจังหวัดและพวกนี้ครับและเป็นพื้นที่ที่มีในส่วนของมรดกโลกทางธรรมชาติเนาะมีพื้นที่ที่มีชนเผ่าปากากยออะไรต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอยู่ในพื้นที่ห่างไกลทำให้การเข้ารับบริการอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะมีประเด็นที่จะต้องคิดคำนึงถึงเรื่องของความต้องการ status ในส่วนของการวางไว้เรื่องของประสบการณ์เดิมผู้นำอะไรต่างๆพวกนี้ครับเพียงพวกนี้คือบริบทที่มีนะครับไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะผู้นำในอำเภอเองก็เคยเป็นปลัดอำเภอของที่นี่แล้วก็ย้ายไปอยู่ละอุ่นถูกไหมครับไปเป็นนายอำเภอได้ไปดำเนินการโครงการของอำเภอคุณธรรมที่ละอุ่นประสบความสำเร็จก็นำประสบการณ์นั้นเมื่อกลับมาอยู่ในส่วนของ
อ่า ค่ะ
แก่งกระจานท่านก็บอกว่าท่านไม่ใช่นายอำเภอแก่งกระจานนะท่านเป็นปลัดคนเดิมที่เคยอยู่ที่นี่ก็มาดำเนินงานนะครับเพียงส่วนนี้ก็คือในส่วนที่เรียกว่าบริบท นะครับหมอเอเราไปข้อสองไหมครับ
ค่ะ ข้อสองค่ะที่เรานะคะทราบเรื่องของบริบทข้อมูลพื้นฐานสิ่งที่เรามีอยู่แล้วใช่ไหมคะเราก็ลงมา work out ใช่ไหมคะหาว่า
ครับ
ปัญหาและสาเหตุนะคะความต้องการที่ต้องการที่จะพัฒนาในพื้นที่ดังกล่าวนั้นนะมีอะไรบ้างใช่ไหมคะก็จะเป็นบริบทจากทางด้านแขนขวานะคะของตัวหุ่นนี้เลยนะคะแบ่งเป็นสามปัญหาแล้วก็ห้าความดีที่อยากทำมีอะไรบ้างนะคะพี่เอ็ม
เพราะฉะนั้นนะครับก็คือเมื่อเช้าที่เราได้ฟังนะครับมันจะมี wording สำคัญเลยสามปัญหาที่อยากแก้และห้าความดีที่อยากทำ นะครับเพราะฉะนั้นสามปัญหาที่อยากแก้ก็คือประเด็นแรกการจัดการขยะชุมชนถูกไหมครับซึ่งอันนี้อาจจะมาจากบริบทของท่านพัฒนาการอำเภอถูกไหมครับที่ท่านเป็นนักพัฒนาแต่ท่านเองก็เกรงว่าการพัฒนาไปโดยไม่ดูเบื้องหลังของสิ่งแวดล้อมเลยมันอาจจะเป็นประเด็นได้และรวมทั้งในเรื่องของบริบทที่เรื่องของแก่งกระจานเอง จากเดิมวิถีเกษตรแต่ปัจจุบันเริ่มพัฒนาเรื่องของการท่องเที่ยวธุรกิจต่างๆนะครับมันก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเรื่องของขยะอะไรต่างๆก็มากขึ้นเพียงปัญหาอย่างแรกที่อยากจัดการคือเรื่องของขยะชุมชน ประเด็นที่สองก็คือเรื่องของการส่งเสริมการปลูกทุเรียนถูกไหมครับซึ่งท่านก็พูดแล้วว่าทุเรียนแต่ก่อนไม่เคยคิดว่าใช้สารเคมีเยอะแต่ตอนนี้ตั้งแต่ งอกเมล็ดจนกระทั่งได้ผลผลิตเนี่ยครับใช้สารเคมีแทบจะทุกขั้นตอนเพราะฉะนั้นมันก็ต้องส่งผลต่อคุณภาพชีวิตสุขภาพของคนเกษตรกรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เลยนำมาซึ่งปัญหาที่สองครับลดการใช้สารเคมีทางการเกษตร ประเด็นที่สามนะครับก็คือเรื่องของการลดการใช้พลังงานภาครัฐแม้จะมีเขื่อนดินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับเนาะแต่อาจจะเป็นประเด็นที่อาจจะต้องคำนึงถึงเรื่องของการใช้พลังงานเพราะฉะนั้นในส่วนของห้าความดีนะครับอย่างแรกคือเรื่องของจิตอาสาพระราชทานนะครับประเด็นถัดมาคือเรื่องของการเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ประเด็นที่สามคือเรื่องของการนำหลักการเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ประเด็นที่สี่คือเรื่องของการรักษาความสงบและปลอดภัยและสุดท้ายคือเรื่องของการลดเหล้าบุหรี่และการพนันครับนั่นคือห้าความดีที่อยากทำนะครับส่วนนี้คือมือขวาต่อมาในส่วนที่สามนะครับจากบริบทและปัญหาก็จะกลายมาเป็นในส่วนของเบอร์สาม
ค่ะ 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 วัตถุประสงค์นะคะ
วัตถุประสงค์และเป้าหมายนะครับ
และเป้าหมายค่ะ
ซึ่งตรงนี้เทียบเท่ากับหัวใจ
เป็นอันที่สำคัญที่สุดใช่ไหมคะก็คือหลังที่เรารู้แล้วว่าปัญหาคืออะไรเราก็จะมากำหนดวัตถุประสงค์แล้วก็เป้าหมายร่วมกันใช่ไหมคะแล้วก็จากการที่ถอดบทเรียนนะคะก็
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เมื่อเช้าเนี่ยท่านก็พูดอย่างชัดเจนว่าเขามีกำหนด status ขึ้นมาอย่างชัดเจนเลยว่าเขาจะทำให้เมืองแก่งกระจานเนี่ยเป็นเมืองแห่งความสุขนะคะภายในปี สองห้าหกห้า ใช่ไหมคะ
ครับ
นี่เป็นเป้าหมายแล้วก็เป็นวัตถุประสงค์ที่ค่อนข้างชัดเจนใช่ไหมคะ
ครับ
โดยที่เขาก็จะมีการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะโดยที่เขาก็ได้มีการสร้างกิจกรรมขึ้นมาตอบตอบโจทย์เป้าหมายที่บอกว่าต้องการให้เป็นทุกกลุ่มวัยใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นทั้งเด็กด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้สูงอายุด้วยผู้สูงวัยด้วยนะคะผู้ป่วยติดเตียงด้วยนะคะก็คือมีกิจกรรมเพื่อที่จะมาตอบเป้าหมายตรงนี้ให้ครบทุกกลุ่มวัยเลยนะคะซึ่งอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญหรือตรงหัวใจของตัวโมเดลนี้เลยนะคะนะ
ครับ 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 ซึ่งการจะขับเคลื่อนให้เกิดเป้าหมายต่างๆเหล่านี้ถูกไหมครับ
หลังจากนั้น
มันก็ต้องอาศัยหลักคิดหลักการหรือในส่วนของสิ่งที่นำมาซึ่งในเรื่องของการขับเคลื่อนนะครับ
ค่ะ
ก็เปรียบได้ในส่วนของหลักการก็เหมือนเป็นสมองนะครับ
อ่า
เพียงในส่วนของสมองของการขับเคลื่อนให้เกิด status ที่เรื่องของแก่งกระจานเป็นอำเภอแห่งความสุขได้นะครับ อย่างแรกที่นำมาใช้เลยที่ท่านพูดนะครับ คือเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ซึ่งถือเป็นหลักการใหญ่เลย ที่นำประยุกต์ใช้เพื่อให้เกิดความพอเพียงเรื่องของการที่เป็นเรื่องของการช่วยดูแลตัวเองอะไรต่างๆกันมาเนี่ยครับ และก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างคือเรื่องของการมีส่วนร่วมของบุคลากร เพียงในส่วนนี้ครับก็จะมีภาคีเครือข่ายต่างๆเนี่ยครับที่เรียกว่าเป็นเจ็ดภาคีเครือข่ายหลักนะครับ แล้วก็มีการบูรณาการทรัพยากรร่วมกันบูรณาการคนร่วมกันนะครับ ก็เรียกว่าเป็นเรื่องของหลักการหลักคิดที่จะนำมาสู่ในการขับเคลื่อนเพื่อให้เกิดนะครับกิจกรรมโครงการต่างๆนะครับ ซึ่งต่อมามันก็จะกลายเป็นเบอร์ห้านะครับ
คือปัจจัยนำเข้าค่ะอยู่ที่ไหล่ด้านขวา
หาแป๊บนะฮะ ปัจจัยนำเข้าคือสิ่งที่เขามีอยู่ถูกไหมครับ
นะคะ
เพียงปัจจัยนำเข้าในส่วนของข้อห้าเนี่ยครับเราก็วิเคราะห์โดยใช้หลัก สี่ เอ็ม นะครับ เพียงในส่วนแรกก็คือเรื่องของคนนะครับ เพียงในเจ็ดภาคีเครือข่ายที่เป็นหลักการตั้งต้นก็จะมีภาครัฐเอกชนประชาสังคมนะครับ วิชาการสื่อศาสนาและประชาชนนะครับ มีในเรื่องของเงินต่างๆนะครับ ก็มีทั้งในส่วนของกองกองทุนเองนะครับ ซึ่งเป็นเงินภายในเนาะ
เป็นกองทุนภายในกับกองทุนภายนอกค่ะกองทุนภายในแล้วก็จะแบ่งเป็นกองทุนโดยที่มีทั้งกองทุนเรื่องของตำบลใช่ไหมคะแล้วก็มีกองทุนของทางท้องที่ใช่ไหมคะทั้งสหกรณ์สหกรณ์ต่างๆรวมกันกลายเป็นกองทุนภายในเนาะส่วนกองทุนภายนอกเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นทางภาครัฐกับเอกชนนะคะรวมทั้งมีเรื่องของมูลนิธิด้วยนะคะทางภาครัฐก็มีทั้งของพม
กับในส่วนของเงินภายนอก นะครับ ครับ
อ่าก็คือพมจนะคะแล้วก็กาชาดนะคะส่วนในเรื่องของเอกชนก็มีการระดมทุนต่างๆด้วยนะคะนะส่วนตัว M ที่สามก็จะเป็นเรื่องของ material ของใช่ไหมคะของดังกล่าวเนี่ยก็จะมีเรื่องเรื่องของวัสดุก่อสร้างที่มาช่วยซ่อมแซมบ้านเอ่ยนะคะมีเรื่องของของที่ทำบุญร่วมกันมานะคะมีชุดที่เราจะต้องให้การดูแลผู้ป่วยหรือว่าชุดในเรื่องของเยี่ยมบ้านด้วยทั้งหมดนี้ก็จะเป็น material นะคะ
ครับ
สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของ management หรือว่า process ของการจัดการใช่ไหมคะก็จะมีการรวมกลุ่มของผู้ประกอบการทั้งหลายรวมกันนะคะมีความร่วมมือนะคะทั้งของภาครัฐและเอกชนนะคะแล้วก็มีการเซตการเยี่ยมบ้านโดยที่ดึงผู้มีส่วนร่วมทั้งหมดเข้ามาทำแบบบูรณาการค่ะหลังจากที่เรารู้แล้วว่าเรามีปัจจัยการนำเข้าแบบนี้เรามีของอะไรในมือบ้าง
ครับ ครับ ครับ
เราก็มาเซตเป็นข้อหกใช่ไหมคะพี่เอ็มคือกิจกรรม
ใช่ครับเกิดเป็นกิจกรรมถูกไหมครับ ซึ่งเมื่อเช้าท่านพูดว่ากิจกรรมมันมีหลากหลายนะครับ ทั้งสิ้น ยี่สิบสอง กิจกรรม แต่วันนี้ด้วยเวลาหรือข้อจำกัดบางอย่างทำให้ทำเสนอในส่วนกิจกรรมเด่นๆนะครับ เพียงกิจกรรมเด่นๆที่เราระดมสมองกันมาได้นะครับ ก็เป็นอย่างแรกเนาะที่เราเห็นแล้วก็เมื่อเช้าได้ลองปฏิบัติด้วย ก็คือเรื่องของการตักบาตรตอนเช้าอะครับเนาะในส่วนของวันพระวันอาทิตย์อะไรต่างๆเนี่ยครับในเรื่องของการที่ไปเยี่ยมบ้านในกลุ่มเปราะบางนะครับ ซึ่งอันนี้อาจจะมีตามนโยบายอะไรต่างๆมาด้วยนะครับ เรื่องของการปรับปรุงที่อยู่อาศัยโดยใช้งบประมาณเนาะไม่ว่าจะเป็นทางกาชาดหรือของมูลนิธิอะไรต่างๆเข้ามาด้วยนะครับ การสนับสนุนสนับสนุนอาชีพนะครับ อย่างเช่นเห็ดใช่ไหมครับเลี้ยงไก่อะไรต่างๆเนี่ยฮะ
เห็นตรงนี้ด้วยนะคะ
นะครับมีเห็ดตรงนั้นด้วยนะครับ อาจจะดูเป็นเห็ดพิษนึงก็ไม่เป็นไรนะฮะนะครับ มีในเรื่องของการที่ใช้นโยบายในการปรับปรุงเรื่องของตำบลส่งเสริมสุขภาพเนาะผ่านสามอสองสนะครับ ซึ่งนี้ค่อนข้างผู้ใหญ่เล่าได้ค่อนข้างชัดเจนมากนะครับเนาะทีนี้จากกิจกรรมต่างๆพวกนี้นะครับ มันก็เกิดผลลัพธ์ใช่ไหมครับอ่าหมอเอครับ
ค่ะ ก็เกิดผลลัพธ์ค่ะ
ผลลัพธ์ที่เกิดได้แก่อะไรครับ
ค่ะผลลัพธ์นะคะ
ครับ
หลังจากที่เราได้ทำกิจกรรมและเพื่อตอบไอตัวเป้าหมายและวัตถุประสงค์ เราก็มาดู result กันนะคะ ว่าเราได้อะไรกลับมาบ้างนะคะ ก็สรุปว่าเขาก็มีผลลัพธ์ที่น่าภูมิใจนะคะ แล้วเขาก็เล่าถ่ายทอดออกมาค่อนข้างเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเป็นหมู่บ้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใช่ไหมคะ
ทางสุขภาพใช่ครับ
อ่า แล้วก็เป็น
มีเรื่องของ
หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมคะแล้วก็
ครับซึ่งอันนี้ได้รับรางวัลระดับชาติเลยใช่ไหมครับ
อ่า
มีคนมาดูงานต่างๆมากมายนะครับ มีหลายๆที่ก็มาแฝงตัวมาเรียนรู้ตรงนี้นะครับเนาะอย่างเช่นกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์อะไรต่างๆที่ท่านเล่านะครับ ก็เป็นผลลัพธ์ความสำเร็จที่คนนอกได้เห็น และก็มาชื่นชมท่านในพื้นที่
ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ
นะครับ
ก็คือเซตให้อำเภอนี้นะคะ กลายเป็นอำเภอคุณธรรมค่ะ
ครับทีนี้นะครับหลังจากที่เราเห็นผลลัพธ์ต่างๆนี้นะครับ ความภาคภูมิใจแล้วก็หรือในส่วนของปัจจัยแห่งความสำเร็จนะครับ
ปัจจัยที่ทำให้เกิดความสำเร็จค่ะ
ที่มันทำให้เกิดเนาะอย่างแรกที่เรามองคือเรื่องของวิสัยทัศน์นะครับ ในเรื่องของวิสัยทัศน์ทั้งในส่วนของผู้นำและก็ผู้บริหารทุกระดับที่กระจายกันมาทำให้ทุกคนเนี่ยครับมีสิ่งที่เรียกว่าเป้าหมายร่วมกันที่ชัดเจนนะครับเพราะบางทีถ้าเกิดเป้าหมายชัดนะครับ เดินคนละทางแต่เป้าหมายเดียวกันสุดท้ายก็ถึงเหมือนกันเลยแบบนี้นะครับภาคีเครือข่ายที่มาร่วมกันนะครับ ดึงได้ทุกองค์คาพยพจริงๆนะครับ และอาศัยความร่วมมือกันมีส่วนร่วมสมรรถนะผู้นำนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเห็นได้ค่อนข้างชัดนะครับ ไม่ว่าจากการที่เป็นสมรรถนะเดิม เป็นพื้นฐานเป็น background ของแต่ละท่านเนี่ยครับทำให้มันนำมาสู่ในเรื่องของการขับเคลื่อน หรือการเป็นนักเก็บเกี่ยวท่านนายอำเภอเนี่ยครับไปเที่ยวไปเห็นเขาที่อื่นเขาทำแล้วก็มาดูบริบทบ้านเราก็น่าจะทำได้ก็ลองทำเลยเนี่ยครับไปดึงในส่วนภาคเอกชนภาคประกอบธุรกิจนะครับเข้ามามีส่วนร่วมทำให้ทุกคนเห็นพ้องต้องกัน และก็คือขับเคลื่อนเข้าไปได้ รวมถึงอ่ามันทำให้เกิดความรู้สึกที่เรียกว่าการเป็นเจ้าของร่วมกันนะครับ การเกิดตัว ownership นะครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือเหมือนเป็นคีย์คีย์หนึ่งเลยเนาะว่าทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเป็นเจ้าของที่นี่ร่วมกัน
ครับ
นะคะเมื่อ
ก็ทำให้เกิดข้อเก้าครับหมอเอก
ค่ะเมื่อมีปัจจัยแห่งความสำเร็จร่วมกันแล้วใช่ไหมคะ ก็จะเกิดเป็นความภาคภูมิใจร่วมกันใช่ไหมคะ ความภาคภูมิใจเนี่ยก็อย่างที่ได้รางวัลมากมายใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอำเภอคุณธรรมเอ่ย เป็นเมืองแห่งความสุขเอ่ย รวมทั้งเป็นต้นแบบในการที่เป็นแหล่งศึกษาดูงานด้วยค่ะ
ครับ
เมื่อเราทะลุออกไปจนถึงแล้วว่าความภาคภูมิใจมีประเด็นอะไรบ้างใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาดูด้วยว่าถอดบทเรียนว่ามีเรื่องของอุปสรรคและการแก้ไขอะไรบ้างหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับซึ่งซึ่งตรงนี้ถามว่าเมื่อเช้าได้พูดตรงๆไหมอาจจะไม่ได้พูดตรงๆออกมานะครับด้วยเวลาแต่จากที่เรามองในบริบทและในสิ่งที่เล่าเรื่องของพื้นที่นะครับอาจจะเป็นสิ่งที่มีผลได้ด้วยการที่มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างมีกลุ่มที่เป็นชนเผ่า
ก็
นะครับที่ท่านเล่าเรื่องของการต้องมาตรวจตีสี่อะไรต่างๆพวกนี้ครับแต่ปัญหาต่างๆเหล่านี้ครับหรือที่ในส่วนของชนเผ่าเรื่องของความเชื่อของของตัวเองด้วยหรืออะไรต่างๆเนี่ยครับเรื่องของการมีหนี้ครัวเรือนแต่ทั้งหมดมีหนึ่งคำที่เมื่อเช้านะครับฟังแล้วรู้สึกว่าทุกปัญหาเนี่ยครับมันมีทางแก้นั่นคือสิ่งที่ท่านบอกไว้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งตรงนี้อาจจะเป็นสิ่งที่อาจจะต้องตระหนักเนาะแต่ในเมื่อทุกปัญหามีทางแก้และเกิดภาคีเครือข่ายที่ร่วมมือกันเนี่ยครับทุกปัญหามันย่อมไม่ใช่อุปสรรคอีกต่อไปนะครับแต่ยังไงก็พึง awareness ไว้สักนิดนึงนะครับในเรื่องประเด็นพวกนี้เนาะอาจจะมีผลต่อการจัดการนะครับจากปัญหาอุปสรรค พวกนั้นแล้วนะครับทั้งหมดโดยรวบรวมมันก็จะเกิดเป็นข้อสิบเอ็ดแล้วนะครับก็คือองค์ความรู้ที่เราได้
ก็คือองค์ความรู้
นะครับเพราะฉะนั้นประกอบด้วยอะไรบ้างครับหมอเอองค์ความรู้ที่เราได้
ก็หลังจากที่เราได้ทั้งหมดแล้วเนี่ยเป็นการถอดบทเรียนใช่ไหมคะก็มาสรุปสังเคราะห์ให้เกิดข้อสิบเอ็ดกับข้อสิบสองคือองค์ความรู้แล้วก็การประยุกต์ใช้นะคะนะในเรื่องขององค์ความรู้เนี่ยเราก็จะมีหลักการสามร่วมใช่ไหมคะมีทั้งนำร่วมบูรณาการร่วมและก็มีส่วนร่วม
ครับ ครับ
ค่ะรวมทั้งมีเรื่องของการใช้การใช้ทรัพยากรร่วมกันนะคะมีการสร้างเป้าหมายร่วมกันนะคะมีการใช้ซอฟต์พาวเวอร์นะคะก็คือในเรื่องของการให้เกียรติไม่ว่าจะเป็นทุกระดับทุกเลเวลนะคะแล้วก็มีการให้กำลังใจ empowerment ด้วยค่ะเป็นองค์ความรู้ที่เราสังเคราะห์ออกมาได้แล้วก็
ครับซึ่งซึ่งพวกเราในทีมเองนะครับหรือแม้แต่ทุกท่านตอนนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่สามารถนำกลับไปใช้กับบริบทของตัวเองเนาะเพื่อในการขับเคลื่อนประเด็นใดก็ตามถ้าเกิดสามารถสร้างเป้าหมายร่วมแล้วก็สร้างในส่วนของซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีนะครับการขับเคลื่อนงานใดๆก็ย่อมที่จะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากนักนะครับและก็สุดท้ายแล้วครับ
ค่ะนำไป
แนวคิดในเรื่องของการประยุกต์ใช้หรือแม้แต่เรื่องของการเสนอแนะสำหรับตรงนี้นะครับที่เราคิดว่ายังเป็นจุดที่อาจจะต้องไปเพิ่มในประเด็นต่างๆนะครับประเด็นอย่างแรกก็คือเรื่องของภาคีเครือข่ายภาคเอกชนธุรกิจเนี่ยครับเพียงอย่างเมื่อเช้าทางส่วนใหญ่ท่านจะพูดเรื่องของ อ่า ฮาร์โมนีเรื่องของนาน่าซึ่งส่วนใหญ่มันเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ในพื้นที่แต่มันก็ยังมีในส่วนของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่เป็นขนาดกลางขนาดเล็ก เอส เอ็ม อี ในพื้นที่หรือแม้แต่เรื่องของ โอท็อป เรื่องของอะไรต่างๆพวกนี้ครับถ้าสามารถดึงให้เกิดการมีส่วนร่วมของคนทั้งอำเภอจริงๆให้ทุกคนทราบว่าในส่วนของอำเภอแห่งความสุขทุกคนมีความสุขจริงๆไม่ได้ทิ้งใครไว้ข้างหลังเลยมันก็อาจจะบรรลุในส่วนของเจตนารมณ์ของพชอจริงๆนะครับที่อาจจะมีโมดูลสำคัญก็คือเรื่องของการที่อำเภอเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเนาะ ทุกคนเนี่ยครับได้รับการพัฒนาเป็น Smart Citizen จริงๆนะครับเนาะเพราะฉะนั้นส่งเนี่ยครับก็คืออยากจะเป็นสิ่งที่ฝากและก็สร้างในเรื่องของ ownership ให้ทุกคน เข้าในส่วนของปรัชญาตรงนี้จริงๆนะครับสำหรับเราสองคนนะครับนี่คือการถอดบทเรียนจากเมื่อเช้าให้กลายเป็น body paint นะครับ ซึ่งหุ่นอันนี้นะครับเดี๋ยวบอกที่มาที่ไปนี่นะครับ อันนี้ก็คือบอกว่าเป็นหุ่นน้องเป็ดนะฮะ นะฮะแล้วก็การใส่บูทการมีม้าอะไรต่างๆทั้งตรงนี้ครับให้เห็นเรื่องของการที่ไปสรรสร้างกิจกรรมต่างๆเนาะ
ค่ะ
และจริงๆมันยังมีบางอย่างด้วยนะครับเพราะจริงๆเรามีเรามีเรียกว่าเป็น ทีมที่มันเป็นสายลับเข้ามานะครับแต่เป็นสายลับที่ให้ข้อมูลเราเพิ่มเติมคือพี่จากเพชรบุรีนะครับ
พี่พี่อะไร
เนาะทำให้รู้จริงๆท่านยังมีเรื่องของการไปปรับเยาวชนเรื่องของบุคลิกภาพผ่านการขี่ม้าอะไรต่างๆแบบนี้ครับเพียงการที่ท่านใส่ชุดคาวบอยไว้เนี่ยครับมันก็มีความหมายนะครับเป็นการสื่อสารให้เราเห็นว่ามันมีหลายๆอย่างที่จริงๆท่านไม่ทิ้งทุกกลุ่มวัยเลยครับ ครับโอเคครับขอบคุณทุกคนครับที่ให้ความร่วมมือในการรับฟังครับครับขอบคุณหมอเอด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
ไม่ทราบมีหลายท่านที่ไม่เคยใช้ Body Paint ยกมือหน่อยครับมีใครบ้างที่ไม่เคยไม่ทราบมีข้อสงสัยคำถามอะไรเพิ่มไหม ขอชี้ประโยชน์นิดหนึ่งนะในการใช้งาน จริงๆถ้าหลักๆคงใช้สี่จุดสี่จุดพออันนี้เป็นขั้นที่แตกย่อยออกไปไม่เป็นไรและมันเราสามารถ modify ได้ หลักหลักมีสี่จุด อันแรกเราใช้ วัตถุประสงค์ข้อแรกคือไปถอดบทเรียนในการฟังเรื่องราวหรือไปดูงาน เป็นการถอดบทเรียนจากประสบการณ์นะฮะ อันที่สองสามารถใช้ในการวางแผนซึ่งมันใช้ต่างกันนิดนึงจุดแรกที่ถ้าเป็นการดูงานนะจุดแรก เราจะฟังรูปธรรมคือกิจกรรมที่เขาทำ ที่เด่นๆเขาทำอะไรบ้างที่น่าที่น่าประทับใจน่าเรียนรู้เรื่องกิจกรรมซึ่งจับต้องได้นะฮะ ตรงนี้ไปเราไปดูงานฟังเขา present จะเห็นชัดว่าเขาทำอะไร นะครับพอเขียนที่บริเวณที่ท้องแล้วกันนะเป็นเรื่องของกิจกรรมนะครับที่เขาทำ ต้องเริ่มต้นด้วยจุดจุดกิจกรรมเพราะมันคุยกันง่ายขึ้นเวลาทุกคนสามารถพูดได้ชาวบ้านก็พูดได้ว่าเราได้เห็นได้ยินอะไรที่น่าสนใจก็คือตรงบริเวณท้องก็คือกิจกรรม นี่คือข้อที่ข้อที่หนึ่งนะพอจบพับขอเป็นข้อที่สอง ข้อที่สองคือกิจกรรมเกิดขึ้นได้ เพราะมีกลไกสนับสนุนคือแขนและแขนสองข้างขาสองข้าง กระบวนการหรือว่า หรือว่ากลไกสนับสนุนการบริหารจัดการทรัพยากรซึ่งนั่นเรียกแตกเป็นทรัพยากรไม่เป็นไรแตกไปแต่จริงๆเราเขียนที่แขนขาจะแยกไม่แยกก็แล้วแต่ แขนขาหมายถึงว่าทำให้เราเดินได้ต้องต้องมีสิ่งที่สนับสนุนให้เดินได้ อันนี้เขาพูดอันนี้เขาเขาคงถอดออกมาไม่ยากเพราะว่าเป็นสิ่งที่จับต้องได้เป็นส่วนใหญ่ ว่ามีมีการแบ่งปันทรัพยากรมีกระบวนการมีคณะกรรมการอะไรมีเครือข่ายอะไรเข้ามานะครับเป็นต้น step ที่สามถามต่อว่าแล้วทั้งหมดเนี่ย ทั้งกิจกรรมทั้งกระบวนการทั้งหมดมันนำไปสู่หัวใจคือ ได้ผลลัพธ์หรือเป้าหมายและคุณค่าคุณค่าค่อนข้างเป็นนามธรรมนะเช่นได้ความสามัคคีเรื่องความรักความผูกพัน ส่วนส่วนผลลัพธ์ก็เป็นรูปธรรมผลลัพธ์ อะไรดีขึ้นบ้างนะครับเป็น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  output outcome นะครับ อันอัน step ที่สามนะฮะแล้วค่อยยกสุดท้าย step ที่สี่ที่ศีรษะ ว่าทั้งหมดเนี่ยที่มันเกิดขึ้นได้อย่างน่าสนใจมากตั้งแต่ ตั้งแต่กิจกรรมตั้งแต่กระบวนการทำงานรวมทั้งเรื่องผลลัพธ์เนี่ย ต้องใช้ หลักคิดอะไร หลักคิดหมายหมายถึงแนวคิดและหลักการ ซึ่งจะเป็นนามธรรม ในการดูงานแล้วมักจะไปก๊อปปี้วิธีการเขาคือที่ท้องกับที่แขนขา ท่านไปดูงานเรื่องจัดการขยะก็จะตอนนี้คนที่สนใจคือเขาจะทำเรื่องขยะขอไปดูงานเรื่องขยะแล้วก๊อปปี้เข้ามา ซึ่งอาจจะไม่อาจจะบริบทต่างตรงนี้เพิ่มบริบทก็ดีก็ได้เห็นว่าบริบทต่างกันทุนต่างกันก็อาจจะอาจจะต้องบริต้องต้องปรับปรุงนะครับ ประโยชน์คือถ้าเราถอดเป็นหลักคิดได้เป็น concept เนี่ย มันเป็นความรู้สากลเชิงทฤษฎี เป็นทฤษฎีของการทำงานร่วมกันในเครือข่าย หลักคิดใหญ่คือการทำงานร่วมกันในเครือข่ายที่จะผลักดันขับเคลื่อนงานด้วยกันนะฮะ มันหลักคิดสำคัญมากเป็นการมีส่วนร่วมการเรียนรู้ร่วมกันเลยหรือว่ามันใช้หลักสี่ร่วมร่วมคิดร่วมทำร่วมเรียนรู้ร่วมเติบโตถ้าถ้า ถ้าพูดหลักคิดที่สำคัญในทำงานร่วมกันใช้หลักสี่ร่วมนะครับ มันสามารถเอาไปประยุกต์กับ ประเด็นอื่นๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นประเด็นที่ดูงานมาก็ได้เขาเขาได้ความรู้สากลมาแล้ว คือแทนที่ อาจารย์มาเลคเชอร์ว่าการทำงานแบบนี้ต้องต้องมี วิธีหลักการวิธีการแต่มันก็ฟังเป็นเป็นนามธรรม แต่สิ่งที่เขาถอดตรงนี้หลายคนก็ถอดว่าเออเขาได้เห็นเป็นระบบ ค่อยๆยกระดับจากรูปธรรม เป็นนามธรรมนะฮะ เพราะนี่เป็นรูปธรรมร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่แขนขาเป็นรูปธรรมส่วนใหญ่อาจจะเป็นนามธรรมนิดหน่อย ที่หัวใจก็ครึ่งหนึ่งเป็นรูปธรรมครึ่งหนึ่งเป็นนามธรรมเช่นผลลัพธ์อาจจะเป็นรูปธรรม คุณค่าอาจจะเป็นนามธรรม แต่ที่ศีรษะนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นนามธรรม ก็คือการเรียนรู้จากจาก รูปธรรมเป็นนามธรรมภาษาภาษาวิชาการเรียกอะไร นินิรนัยใช่ไหมหรืออุปนัยนิรนัย inductive ใช่ไหมภาษาวิชาการ ซึ่งเป็นการเรียนรู้จากประสบการณ์อันนี้เป็นมันคือการเรียนรู้จากจากจากสิ่งที่จับต้องได้ยกระดับเป็นความรู้สากล เป็น inductive ซึ่งซึ่งซึ่งเกี่ยวข้องกับการเรียนรู้จากประสบการณ์นะครับ แล้วหลายคนสะท้อนว่าดีจังเลยเพราะว่าต่อไปนี้ดูงานจะต้อง สามารถถอดเป็นความรู้มาได้ แล้วไม่ยาก แล้วแล้วสนุกเมื่อเช้ากลุ่มกลุ่มนี้ได้ได้นอนเขียนรูปใช่ไหม ข้อสนุกคือกระบวนการนี้คนทุกคนเสมอภาคครับ ต้องนั่งพื้นด้วยกันเพราะต้องต้องเขียนกับพื้นนะฮะ อันที่สองบางคนเขายอมอาสาสมัครเช่น เป็นแพทย์เป็นผู้ใหญ่เป็นผู้อาวุโสขอนอนเป็นตัวอย่างให้ว่า มัน ยกหัวโขนหมดทิ้งเลยไม่มีหัวโขน มันเกิดทำงานเป็นเพื่อนกัน ไม่มีจำกัดวัยหรืออาชีพหรือตำแหน่ง มันสร้างสร้างความเสมอภาคแล้วทุกคนช่วยกันใครถนัดเขียนวาดรูปเพราะวาดรูปให้สวยๆ มันเล่นศิลปะด้วยครับ อันนี้ครับก็เป็นข้อดีที่เคยสังเกตมานะฮะมันหลักๆเราใช้สี่สี่จุดแต่ว่าจะแตกย่อยเป็นที่แขนขาจะแตกย่อยเป็นอะไรก็ได้นะแล้วแต่เช่นเรื่องของปัจจัยความสำเร็จเรื่องของปัญหาอุปสรรคเรื่องของการได้ได้เรียนรู้เอาไปใช้อะไรมันคือมันแตกเป็นสิบสอง step อันนี้ก็ดีนะครับแต่เพียงแต่ว่า ไปแอปไปประยุกต์ให้เหมาะกับกลุ่มเป้าหมาย ทดลองดูว่าถ้าถ้าชาวบ้านล้วนๆเขาทำได้ขนาดไหน ถ้ามันละเอียดไปชาวบ้านจะลำบากแต่ถ้าเป็นนักวิชาการอาจจะละเอียดเป็นคืออันนี้ก็มีหลายเวอร์ชัน เลือกให้เหมาะต้องขอบคุณทาง เจ็ดสิบมาไปใช้ตรงนี้เป็นเป็นเวอร์ชันล่าสุดที่ผมเห็นใช่ไหม เราเราอย่ายึดติดเครื่องมือวิธีการนั้นเพียงแต่เข้าใจหลักการมันนะ ข้อสำคัญต้องต้องอย่าเริ่มต้นว่าใช้เขา เขาใช้หลักอะไรคิดไม่ออกครับ แล้วคิดจากทฤษฎี ต้องยกระดับจากสิ่งที่เราเห็นที่จับต้องนี่นี่คือการเรียนรู้จากประสบการณ์ ยังเข้าในในเรื่องหลักการการเรียนรู้จากของจริงหรือประสบการณ์นะครับ ข้อที่สองในการนี่คือการไปถอดบทเรียนการดูงานมันมันดีอย่างที่ว่าเวลาเวลาดูงานทั่วไปเนี่ยต่างคนต่างก็หนึ่งไม่มีสติที่จะดูแล้ว จิตไม่ว่างพอที่จะดูสองดูแล้วก็ต่างคนต่างกลับ ต่างคนต่างได้เรียนรู้ด้วยตัวเองนะทุกคนทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ตัวเองคนละแง่คนละมุมแต่ได้ไม่ไม่ได้มาร่วมคิดกันถอดบทเรียนและสะท้อนคิดกัน สะท้อนคิดร่วมกันโดยใช้รูป โมเดลต่างๆรวมทั้ง body paint ก็ อันที่สองใช้ประโยชน์ในการวางแผน ในการวางแผนงานร่วมกันนะ ถ้าวางแผนต้องเริ่มจากสวนทางกัน ต้องเริ่มด้วยหัวใจว่าโครงการนี้คุณอยาก อาจจะมีปัญหาอะไรก็ว่ากันไปแล้วโครงการนี้จะเกิด เป้าหมาย หรือคุณค่าอะไรเราคาดหวังว่าวัตถุประสงค์ของของกิจกรรมของโครงการนี้คืออะไรให้ชัดเจนก่อน ก็คล้ายๆที่จะเขียนนะว่ามีปัญหาอะไรแล้วก็จะไปทำให้เกิดผลอะไรใช่ไหมฮะ ข้อที่สองก็คิดว่าทั้งหมดเนี่ย จะบรรลุเป้าหมายต้องต้องใช้หลักคิดอะไร แล้วก็มาวางแผนเรื่องแขนขาเรื่องกระบวนการเรื่อง สิ่งสนับสนุนเรื่องการทรัพยากรค่อยว่ากันสุดท้ายค่อยว่าจะทำอะไรบ้าง มันจะสวนทางกันนิดนะ โอเคก็พอจะฝากเป็นตัวอย่างลองไปใช้ดูนะครับแล้วก็จะเห็นแล้วก็ทุกคนสามารถปรับปรุง ดัดแปลงให้เหมาะแต่ แต่ต้องเข้าใจแนวทางใหญ่มันนะครับขอบคุณครับ
แล้วจะรู้จะเข้าใจ ลองดู แล้วจะรู้จะเข้าใจ